มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด Subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ นวดคุณแม่เสร็จแล้ว เข้าห้องมาอ่านนิทานต่อดีกว่า <laughs> มีเรื่องใหม่เยอะแยะเลย วันนี้เลือกเล่มไหนดีนะ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กุ๋งกิ๋งเพิ่งไปนวดให้คุณแม่มาค่ะ คุณแม่ทำงานบ้านมาทั้งวัน กุ๋งกิ๋งเห็นแล้วก็อยากจะให้คุณแม่ผ่อนคลายบ้าง ก็เลยอาสาขอไปนวดแขนนวดขาให้ค่ะ <laughs> ตอนนี้คุณแม่นอนสบายเลย ดีจัง <laughs> กุ๋งกิ๋งปลื้ม นี่ก็ว่าจะอ่านนิทานต่อค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความน่ารักของตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปอง ที่ในวันหยุด ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านอย่างขยันขันแข็ง ทั้งปัดกวาด เช็ดถู จัดหนังสือเข้าชั้น รินน้ำ และบีบนวดให้คุณพ่อคุณแม่คลายความเมื่อยล้าค่ะ และคุณพ่อคุณแม่ต่างก็มีความสุขจากความกตัญญูของเด็กๆด้วย <laughs> เราไปดูนิทานเรื่องนี้กันนะคะ ช่วยกันนั่นแหละดี
ช่วยกันนั่นแหละดี ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปองสองพี่น้องคนเก่งคนดี วันนี้วันหยุดสบายพอตอนสายๆทำนั่นนู่นนี่ พ่อเก็บแม่กวาดปัดฝุ่น ลูกๆกองหนุนเช็ดถูทุกที่ พี่จัดโต๊ะเขียนหนังสือน้องไม่รามือจัดเก็บเก้าอี้ พี่น้องร่วมด้วยช่วยกันหนังสือเข้าชั้นเข้าทางเข้าที่ สักพักพี่น้องวิ่งตือล้างไม้ล้างมือสะอาดเอี่ยมดี พ่อจ๋ารับหน่อยรับหน่อยดื่มน้ำแก้วน้อยลูกยิ้มตาหยี แม่ครับรับหน่อยรับหน่อยดื่มน้ำแก้วน้อยลูกยิ้มตาหยี พ่อแม่ดื่มไปยิ้มไปขอบใจขอบใจชื่นใจนะนี่ ลูกลูกรินน้ำดื่มเองแม่ชมว่าเก่งทำได้ทำดี พ่อละหยักใยใยโยงตุ๊บปองโก้งโค้งเก็บกวาดตามนี้ พ่อบอกลูกชายน่ารักถ้าเหนื่อยก็พักสักแป๊บก็ดี ลูกชายตอบพ่อทันควันรอพักพร้อมกันเดี๋ยวเสร็จแล้วนี่ แม่ตากที่นอนหน้าบ้านตุ๊กติ๊กไม้สานตบตบตีตี แม่บอกลูกสาวน่ารักถ้าเหนื่อยก็พักสักแป๊บก็ดี ลูกสาวตอบแม่ทันควันรอพักพร้อมกันเดี๋ยวเสร็จแล้วนี่ ค่อนวันงานบ้านจึงแล้วลูกๆเสียงแจ๋วสะอาดดีดี พักผ่อนนอนเล่นเย็นใจลูกๆเสียงใสเอ๊ะทำไรดี พ่อทำงานมาเหนื่อยเหนื่อยแม่ก็เมื่อยเมื่อยเอ๊ะทำไงดี ตุ๊กติ๊กหลิ่วตาให้น้องซุบซิบตุ๊กปองจุกจิกจุจี ปี๊บปี๊บบีบบีบนวดนวดให้หายคลายปวดพ่อทีแม่ที เอ๊ะลูกก็ช่วยทำงานคงเมื่อยเหมือนกันละซีละซี ปี๊บปี๊บบีบบีบนวดนวดให้หายคลายปวดพี่ทีน้องที ตุ๊กติ๊กตุ๊กปองร้องว้าวไม่เอาไม่เอาลูกจักกะจี
น่ารักมากเลยนะคะ ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองช่วยคุณพ่อคุณแม่บีบบีบนวดนวดและเมื่อเสร็จคุณพ่อคุณแม่ก็หันกลับมาบีบบีบนวดนวดให้ตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองเหมือนกัน <laughs> บีบไปบีบมา กลายเป็นจักกะจีเฉยเลย <laughs> มาเป็นเพื่อนกันกด Subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ่ง Happy World กันไว้นะคะ ถ้าอยากคุยกันต่อ ตามไปที่ Facebook กุ๋งกิ่ง Happy World กันเลย แล้วพบกันใหม่วันศุกร์ทาง YouTube สำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ